หลังจากที่มีรายงานว่าพบผู้ป่วยโรคอหิวาตกโรคกว่า สามร้อย คน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวอยู่บริเวณชายแดนตรงข้ามบ้านวังผา ตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะขณะเดียวกันนะคะ กระทรวงสาธารณสุขของไทยได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินส่วนหน้าจังหวัดตาก เพื่อยกระดับการเตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์ของโรค กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกโดยกองกำลังนเรศวร ซึ่งเป็นหน่วยในพื้นที่รับผิดชอบ ได้เพิ่มมาตรการตามแนวชายแดน และมาตรการการปฏิบัติของกำลังพล ในเรื่องของการป้องกันและควบคุมโรคทั้งการงดเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติ รวมถึงท่าข้ามของประชาชนทั้งสองฝั่งตลอดแนวชายแดนค่ะ รวมทั้งการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจ ป้องกันการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย เพิ่มมาตรการดูแลสุขอนามัยของกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจบริเวณแนวชายแดน รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการขนส่งสินค้า และผู้ประกอบการท่าข้าม ให้เพิ่มความเข้มงวดในเรื่องสุขอนามัยของผู้ขับขี่รถขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเป็นต้นค่ะ ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า